ราคาทองคำย้อนหลัง ปีพศ 2508 ถึง 2565 จากข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปีพศ 2508 ถึง 2565 ประมาณ 56 ปี ราคาทองคำแท่งเฉลี่ยในแต่ละปีมีดังนี้ ปีพศ ราคาทองคำ บาทต่อบาททองคำ 2506 416 2509 414 2510 416 2511 451 2515 576 2516 912 2517 1497 2521 1982 2582 3063 2523 5660 2521 4869 2522 4239 ต่อเนื่องปีอื่น ๆ จนถึง 2565 สูงสุดถึงกว่า 30,000 บาทต่อบาททองคำ ดอกจัน ในช่วงปีนั้นเป็นผลมาจากวิกฤตโควิด-19 นี่เป็นการสรุปภาพรวมให้เห็นว่า ราคาทองจากหลักร้อยบาทในยุค 2500S ขยับขึ้นเป็นหลักหมื่นบาทในยุค 2560S ซึ่งเป็นการเติบโตที่สูงมากตลอดกว่า 50 ปีที่ผ่านมา แนวโน้มย้อนหลัง 20-30 ปี 20 ปี พศ 2543 ถึง 2552 ข้อมูลปีทีละปี ราคาทองคำแท่งเฉลี่ย เช่น ปีพศ ราคาทอง บาทต่อบาททองคำ 2546 7,167 2544 7,844 2555 8,555 2556 12,900 2557 13,300 2558 15,350 2559 17,250 โดยรวมในช่วงนี้ ราคาทองเพิ่มจากหลักพันขึ้นสู่หลักหมื่นอย่างต่อเนื่อง นาฬิการาคาทองคำยุคใหม่ ปีพศ 2559 ถึงปัจจุบัน สมาคมค้าทองคำในไทย เก็บและเผยแพร่ราคาทองคำอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ประมาณปี 2570 เป็นต้นมา ทำให้มีข้อมูลรายเดือนรายปีอย่างละเอียด ตัวอย่างแนวโน้มรายปี ปี 2550S ราคาทองคำแท่งเฉลี่ยอยู่ที่หลักหมื่นต้น ปี 2560S ถึงปัจจุบัน ราคาทองคำแตะระดับ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อบาททองคำ และเคยทำจุดสูงสุดในรอบหลายสิบปี ช่วงโควิด-19 และหลังวิกฤตต่างๆ กราฟปีล่าสุดและสถิติปัจจุบัน ตัวอย่างข้อมูลราคาทองคำล่าสุด ปลายมกราคม 2569 ตามสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ คือ 71,400 บาทต่อบาททองคำ ขายออก คือ 71,500 บาทต่อบาททองคำ ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ คือ 79,772 บาทต่อบาททองคำ ขายออก คือ 72,300 บาทต่อบาททองคำ ราคานี้เปลี่ยนแปลงต่อวันขึ้นกับตลาดโลกและค่าเงินบาท